ในระหว่างที่เรา หาตัวหนอนนะครับ เราก็ตกแต่งต้นไปนะครับ โดยวิธีการใช้มีด ขูดนะครับ อันนี้ผมซื้อมาถุงละสิบบาทนะครับ ปูนแดงครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับครอบครัวตู้อ้วนนะครับ เราจะมาดูวิธีการ บำรุงรักษาต้นทุเรียนนะครับ ซึ่งเกิดจากเนื่องจากหนอนนะครับ หนอนผีเสื้อที่มาไข่แล้วกินชอนชัยต้นทุเรียนครับ ลักษณะต้นตัวนี้ครับ นะครับ ต้นทุเรียนเนี่ยอายุได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีนะครับ ซึ่งวันนี้ ผมได้ทำการ นำมีดนะครับ มาขูดนะครับ บริเวณต้นนะครับ ที่มีบริเวณ หนอนชอนชัยนะครับ ซึ่งได้เอาตัวหนอนออกแล้วนะครับ ในระหว่างที่เรา หาตัวหนอนนะครับ เราก็ตกแต่งต้นไปนะครับ โดยวิธีการใช้มีด ขูดนะครับ ขูดต้นลำต้นที่มี รอยหนอนนะครับ นะครับ สังเกตดูนะครับ หนอนจะใช้ กินตามต้นนะครับ จะเป็นหนอนตัวสีขาวนะครับ ซึ่งจะเกิดจาก แมลงนะครับที่มาไข่ไว้ตามต้นนะครับ และทำให้หนอน ชัยต้นทุเรียนนะครับ ต้นทุเรียนของผมมีอายุนะครับ ประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีนะครับ ซึ่งกำลังออกลูกนะครับ ได้ สองถึงสาม ปีแล้วนะครับ มาดูบริเวณโคนต้นครับ นะครับ ผมได้ทำการทำความสะอาดโคนต้นนะครับ ไม่ให้มีสิ่งวัชพืชอะไรที่ หลงเหลืออยู่บริเวณโคนต้นทำให้เกิด อาการรากเน่าได้นะครับ ในช่วงหน้าฝนนะครับ ได้ทำการทำความสะอาดแล้วนะครับ ช่วงบนนะครับ ช่วงบนในการ เมื่อเช้านะครับ ได้ทำการนำแมลงหนอนออกแล้วนะครับ โดยการนำมีดขูดนะครับ บริเวณหาตัวหนอนนะครับ แล้วใช้ปูนแดงนะครับ ในการทำแผลต้นทุเรียนนะครับ เดี๋ยวมาดูการทำแผลต้นทุเรียนครับ บริเวณต้นนี้นะครับ ดูนะครับ ช่วงบริเวณนี้ครับ จะมีหนอนชอนชัยอยู่นะครับ ซึ่งจะเป็นหนอนที่เกิดจากหนอนผีเสื้อนะครับ ที่มาเกาะ และมาไข่ไว้ตามต้นนะครับ ต้นทุเรียนไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับ อันนี้เป็นการทำแผล ระยะหนึ่งแล้วครับ ลูก ตอนนี้ลูกก็ออกเยอะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เราต้อง ทำการซ่อมแซมให้เร็วที่สุดนะครับ ไม่งั้น ต้น ต้นทุเรียนจะยืนต้นตายนะครับ เนื่องจากโดนเป็นแผลโดนหมดเลยครับ ในที่ในในที่นี้นะครับที่เรา ต้องทำแผลเพราะว่า เมื่อเราขูดแผลออกแล้วนะครับจะมีน้ำน้ำหล่อเลี้ยงของต้นเยิ้มออกมานะครับ เราจึงใช้ปูนแดงนะครับ ทำแผลต้นทุเรียนทำให้ต้นทุเรียนแห้งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกครับบริเวณนี้ครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่ผมทำแผลไว้นะครับทำแผลต้นทุเรียนไว้นะครับ จะมีน้ำเยิ้มออกมาสังเกตน้ำเยิ้มเบอร์ แต่ตอนเนี้ย ข้างล่างผมยังไม่ได้ทำอ่า อ่าปูนแดงเข้านะครับประสาน แผลนะครับแต่ช่วงบนผมทำไปละ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับผมจะ เอานำปูนแดงมาประสานแผลให้ดูนะครับ อันนี้เป็นรอยมีดนะครับที่กรีดเอาเอาตัวหนอนออก นี่คือรูตัวหนอนนะครับ ซึ่งเอาหนอนออกไปแล้วนะครับเนี่ยต้นทุเรียนเสียหายหมดเลยครับเป็นรูตรงนี้เลยครับ เต็มไปหมดเลยครับ ต้องรีบบำรุงรักษาแผลด่วนนะครับไม่งั้น ต้นทุเรียนจะมีอาการที่เฉาตายนะครับแล้วก็ทิ้งใบตายนะครับ นะครับสังเกตบริเวณต้นนะครับ อ่าตอนนี้กำลังติดลูกนะครับเพราะว่า แต่เจอปัญหานะครับ ที่เลวร้ายนะครับก็คือ อ่าต้นเกิดหนอนชอนชัยนะครับ ซึ่งเป็นหนอน อ่าตัวสีขาวๆนะครับจะกินเปลือกไม้นะครับทำให้ต้นทุเรียน ทิ้งใบแล้วก็เฉาตายนะครับ นี่ครับบริเวณต้นครับ ซึ่งข้างบนผมได้ทำ ทำการเอาหนอนออกนะครับแล้วก็ ทำการประสานแผลนะครับ โดยการใช้ปูนแดงนะครับ ปูนแดงประสานแผลทำให้แผลแห้งเร็วนะครับ ซึ่งข้างล่างผมยังไม่ได้ทำนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการประสานแผลด้วยปูนแดงกันครับ ผมได้ทำความสะอาดโคนต้นเรียบร้อยแล้วครับเพื่อป้องกัน โรครากเน่านะครับในฤดูหน้าฝนที่จะมาถึงนี้นะครับ ต้องรีบรักษาด่วนนะครับ ใครมีต้นทุเรียนมะม่วงที่โดนหนอนชอนชัยครับสามารถใช้วิธีนี้ได้ครับเดี๋ยวมาติดตามกันครับ ครับนี่ครับ นี่คือปูนแดงนะครับ ปูนแดงที่เราไปซื้อตามท้องตลาดนะครับ อันนี้ผมซื้อมาถุงละสิบบาทนะครับ ปูนแดงครับ เดี๋ยวเราแกะปูนแดงนะครับแกะปูนแดงใส่ใน ขันน้ำนะครับเพื่อผสมนะครับ โดยวิธีการผสมน้ำนะครับ น้ำเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับหลังที่แล้วหลังจากที่เอาปูนแดงใส่ในขันน้ำนะครับ แล้วก็เทน้ำ เทน้ำเปล่าน้ำสะอาดใส่ครับ ใส่นิดหน่อยพอนะครับ แล้วก็ขยำขยำครับ ขยำปูนแดงครับ พอเราขยำปูนแดงเสร็จปุ๊บนะครับเราใช้ปูนแดงนะครับ ป้ายทำ ครับตรงตรงแผลทุเรียนครับ ตรงที่เราบากไว้นะครับทาให้ ทาทุกแผลเลยนะครับ ครับทาทุกแผลทุกต้นนะครับ ทาทุกแผลบริเวณที่เรา เอามีดปาดไว้นะครับ เพื่อให้แผลต้นทุเรียนแห้งครับ ทาหมดแล้วครับ บริเวณโคนต้นเลยนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราทำแผลต้นทุเรียนเสร็จครับ เรานำปูนแดงนะครับ ทำแผลตรงที่เรา เอาตัวหนอนออกนะครับ ตอนนี้ปูนแดงกำลังจะประสานแผลนะครับ นี่ครับ ใส่ไปเลยครับ สิ่งที่อย่าลืมในบริเวณ โคนต้นนะครับในช่วงหน้าฝนนะครับ พยายามให้โคนต้น อย่ามีวัชพืชนะครับใบไม้แห้งปกคลุมอยู่นะครับเพื่อให้ รากของทุเรียนนะครับได้รับออกซิเจนนะครับ ซึ่งจะเกิดปัญหาโรคเน่า รากเน่าตามมานะครับ ครับนี่ข้างในต้นทุเรียนครับ